สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยูสคาร์นะคะ ศูนย์ BM หาดใหญ่ ซอยช่องเขานะคะ คุณลูกค้าตรงข้ามกับโรงพยาบาลมอนะคะ วันนี้เบนมีรถ Eco Car นะคะ มานำเสนอเป็น รถ Nissan Almera ปี 2014 ค่ะ ตัว 1.2E นะคะ เข็มไมล์คันนี้อยู่ที่ 77,000 เท่านั้นค่ะคุณลูกค้า เป็นคันสีขาวนะคะ สีขาวตอนนี้อเมร่ามีให้เลือก 2 คันนะคะ แล้วก็สีดำ1คัน รีบเข้ามาจับจองกันก่อนได้นะคะ คุณลูกค้า ติดต่อเบนได้เลย ปรึกษาฟรีนะคะ ซื้อได้ทุกจังหวัด ซื้อได้ทุกอาชีพเลย คันนี้สวยมากๆนะคะ ราคาเพียง 290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้า รถปี 2014 นะคะ ราคานี้คุ้มค่ามากๆเลย ตกผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยที่นี่ก็จะเป็นดอกเบี้ยเงื่อนไขพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็โชว์รูมของเรามีให้เลือกหลากหลายธนาคารเลยนะคะ แล้วแต่เงื่อนไขของคุณลูกค้าค่ะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ที่ 0618193159 ค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันนะคะ เป็นรถคันสีขาวภายในเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสำหรับคันนี้ Nissan Almera นะคะ ปี 2014 มีเซ็นเซอร์ให้ 3 จุดด้านหลังนะคะ เรามาชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า นี่นะคะ สภาพเอี่ยมมากค่ะคุณลูกค้า เข็มไมล์น้อยมากนะคะ อยู่ที่ 77,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับรถปี 2014 เฉลี่ยแล้วขับน้อยมากๆเลย เข็มไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะ ไม่มีการกรอเข็มไมล์นะคะ เพราะว่าบริษัทของเราจะเข้า ตลาดหลักทรัพย์นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะคะ เป็นบริษัทใหญ่นะคะ เปิดมา 20 ปีแล้วนะคะ ปีนี้โปรโมชั่นจะเยอะนิดนึง เพราะว่าครบรอบ 20 ปีของบริษัท เป็นเบาะผ้า สภาพเกือบ 100% เลยนะคะสำหรับคันนี้ รถทุกคันจะคัดเกรด A มานะคะ นี่ค่ะด้านหลัง อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบเลยนะคะ Nissan Almera 1.2E ปี 2014 นะคะ คันนี้ราคา 290,000 บาทถ้วนนะคะ เป็นกุญแจ ให้ดูล้อนะคะ ล้อก็ยังใหม่เลย ออกรถไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ทุกอย่างบริษัทรับผิดชอบให้หมดแล้วนะคะ รถปี 2014 นะคะ คันนี้ สภาพดีมากๆ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนเข้ามาชมรถนะคะ ติดต่อเบนได้เลย 0618193159 นะคะ ปรึกษาฟรีได้ตลอดนะคะ